We're just living for today. Keep our light on in the haze. Yeah, forever we will stay. We are the ones still swinging.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการชาโก้ทีวีอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโซนโฟกันนะฮะ เอ่อ คือ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงเอ่อ YouTube มากนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งใจเรียนอยู่ฮะ ก็ใกล้จะจบแล้ว จบมสามนะครับ <laughs> อ่ะเอาจริงๆเลยผมเพิ่งจะอยู่แค่มสามเองตอนนี้ นะ โอเค เรามาทำอะไรตอนนี้ เราก็จะมาชมเมืองในยามดึกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนหกนาทีแล้วนะฮะ ประมาณเที่ยงคืนหกนาที เป็นไงมั่งเมือง ก็เป็นตามนี้นะฮะ ของตั้งอยู่ โอเค ดี เอ็กซ์ ทัวร์ตลาดนะฮะ ทัวร์ตลาดยามดึก ตกว่ะ แฟน เอ้ย frame rate ตกเลย โอ้โห เฮ้ย frame rate เอฟ พี เอส ไม่ใช่หรอวะ เออ ช่างมันเถอะ มึนๆนะช่วงนี้ <laughs> อ่า ตลาดคืนนี้ อืม รู้สึกว่าคนยังจะหนาแน่นนะฮะ เฉพาะ เฉพาะเซิร์ฟหนึ่งนะ เซิร์ฟหนึ่ง คนหนาแน่นดีนะ แล้วจีนล่ะ China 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 มีหนึ่ง สิบเก้า ยี่สิบ โซนหกมีหนึ่ง สิบ ยี่สิบสี่ เอ่อ แค่นั้นฮะ ส่วนมากคนจะอยู่กระจุกอยู่แถวนี้นะ อ่า แวมไพร์ อืม <laughs> ไม่มี ไม่มีเรื่องอะไรจะสอนเลยครับ จะให้ผมสอนทำอะไรครับ ผม ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมากเกมนี้ฮะ แถมดูเงินดิครับ โอ้ จนมากอะครับ โคตรจนอะเอาง่ายๆนะ อันนี้ คือผสม อันนี้คือโคลนนิ่ง คนทำไม นะ ส่วนอันนี้ก็คือ Battle Gang ก็รู้อยู่แล้ว ส่วน อ่ะ นี่ โกดังนะ จะมีของมากมาย อืม อืม ก็มีของแค่นี้นะครับ คนมันจนน่ะ เอาอะไรมาก มีปัญญา <laughs> มีปัญญาหาแค่นี้นะครับ ในตัวนี้ก็โอ้โห บอกบอกตามตรงนะฮะ บอกตามตรงนี่เรื่องจริงเลยฮะ คือในตัวเนี้ยใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ กว่าจะ <laughs> กว่าจะได้ครบนะฮะ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยใช่ไหมฮะ โอ้เซตมานได้หกได้เจ็ดชิ้น กับชุดแคสได้สามชิ้น ซึ่งใช้เวลาหลายเดือนเนี่ย กว่าจะได้ครบเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเลยนะฮะ ไม่คุ้มเลยฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็อย่างนี้นะฮะ อ่า ใส่เพื่อความสวยงามนะฮะ ไม่ได้ใส่เพื่อความโหดอะไรมากมายนะฮะ เอ่อ ผมเป็นสายแฟนตาซีนะฮะ ไม่ใช่ เอ่อ สายพวกเอาโหดเป็นหลักนะฮะ เป็นแฟนตาซีนะฮะ ขอโทษทีนะฮะ โอเค เรามาเล่นซิงเกิลดีกว่า เนื่องจากว่างบประมาณมันมีพอแค่ซิงเกิลนะฮะ ตัวอื่นมันไม่พอนะฮะ โอเค นี่ อืม เราก็มาดูกันก่อนนะฮะ เออ ใช่ ผมจะอยากจะแนะนำนะฮะ สายนี้นะฮะ สาย เอ่อ ไอโปรเวสติ้ง เป็นสายประเภท เอ่อ ชอบจับหักนะฮะ คือในหลักการแล้วมันน่า มันเป็นสาย เอ่อ มวยปล้ำนะฮะ ซึ่งคนส่วนมากจะว่ากันว่าสายนี้เป็นสายที่อืดเชื่องช้า จึงไม่ค่อยมีคนเล่น และ skill ราคาจะถูกมากนะฮะ ทำไมสายนี้ถึงไม่มีคนเล่น เพราะว่ามันเชื่องช้าฮะ ถ้าจับแต่ละทีนะฮะ ดูสิครับ เนี่ย นับวิได้เลยอ่ะ ประมาณห้าวิครับ กว่าจะจับทุ่มอะฮะ แล้วถ้า combo ของมันนะฮะ ก็คือว่าการ combo มันจะยากหน่อยนะฮะ แต่ว่าข้อดีของมันคือมีพลังหักที่หนักหน่วงและลวงและรุนแรงมากนะฮะ ถ้า E ก็กวาดล้างนะฮะ แต่ว่ามันเป็นกระโดดที่กระโดดนั่นแหละ นั่นแหละคือปัญหา มันไม่ใช่เอ่อต่อยนะฮะ มันเป็นกระโดด มันก็เลยค่อนข้างจะกะระยะได้ยากนิดนึง ซึ่งตอนนี้มันแหลกมากจน เออโอ้โห ต้องค้างนะ อ่า โอเค high speed เลยทีนี้กูกำเบย อ่า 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 นี่ฮะ ดู ดูจากสภาพนะฮะ ตอนกลางคืนมันเน็ตเน็ต นี่ผมใช้เน็ตของทีบอทแบนนะฮะ ตอนกลางคืนก็จะเน็ตเน่าๆอย่างนี้นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดา โอเค นี่ฮะ เวลาเจอกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดใช้ E มันก็จะเปลือง แต่มันจะเร็วใช่ไหมฮะ แต่ผมชอบใช้อย่างนี้มากกว่านะฮะ เนื่องจากว่า เอ่อ ปาร์คเป็น sub เขาเรียกว่าอะไร เป็น dungeon เหรอ เป็น dungeon ดันเดียวที่ไม่มี rank S หมายความว่าไงไม่มี rank S ก็คือมันมีนั่นแหละครับ rank S อ่ะ มันมีทุกดัน แต่ว่าอันเนี้ยมันมีประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ ซึ่งไม่มีใครทำได้หรอกครับ ยี่สิบสามสิบ วิถึงบอส ฆ่าบอสตายเนี่ย มัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ใครจะไปทำได้ครับ โห เมฟเลยครับ อย่างนั้นนะครับ นะ เดี๋ยวไว้เน็ตดีๆ ผมจะมา combo ให้ดูนะฮะ ผมจะมาพิสูจน์ว่า ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ ที่ Pro Wrestling เป็นสายที่กากที่สุด และก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ ที่สาย เอ่อ อย่างเช่นพวกคาโปนิล่า ไอ้พวกเต้นแรปอะ เป็นสายที่กากที่สุด เพียงแค่ว่ามัน ไอ้คาโปนิล่าเนี่ย มันโจมตีเบา combo ค่อนข้างยากนิดนึง ถ้ามันไม่ค่อยแรงมากไง ถ้ามันอาจจะใช้ยากนิดนึง ส่วนสายนี้ก็เป็นสายอืดเชื่องช้านิดหน่อย ก็ไม่นิดอะ ก็ อ่า มันก็มีจุดเด่นของมันนะฮะ คือแบบ แบบบอกไงไม่บอกไม่ถูกอะ มัน ผมชอบนะฮะ ถ้าหากมันเท่ดี แต่มันอาจจะเสี่ยงการโดนอีมาก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดเราเล่นสายเนี้ย เราไม่ต้องจับทุ่มเขาก็ได้นี่นะ เราคอมโบเอาของเราก็ได้ เราจะเล่นแบบนี้แบบนี้ก็ได้ฮะ ส่วนเรื่องที่ว่าจะโดนด่าว่ากากว่าเกรียนอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจฮะ ไอ้พวกนั้นนะฮะ มันก็แค่อยากจะ เอ่อ อยากจะได้รับความสนใจอะไรจากภายนอกคนอื่นหรือแบบฝีมือตัวเองก็ไม่ดีอยู่แล้วไปว่าเขาไปว่าของคนอื่นไม่ดี ยิ่งทำให้ฝีมือตัวเองแย่ลงนะฮะ อย่าไปว่านะฮะ ทางที่ดีแล้ว ถึงเราจะเครียดยังไงหรือจะเล่นเกมแบบโดนอีบ่อย โดน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนเล่นท่าเก่าๆบ่อยๆ แล้วเราหลบไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปด่าเขานะฮะ มันไม่ใช่ทางออกที่ดี ทางออกที่ดีที่สุดก็คือเล่นๆไปเถอะ เขาจะพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะ ไม่ต้องไปสนใจ และไม่ต้องไปตอบกลับ แค่นั้นแหละครับ ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวมันก็หุบปากเองฮะ นี่คือหนทางที่ถูกต้อง พอดีว่า <laughs> ไปเรียนธรรมะมา <laughs> ซึ้งให้มาทำเลย โห นะ ตอนนี้มันก็กระตุกมากนะฮะ ผมอาจจะทำแรงได้กากๆนะฮะ แต่ก็เล่นเพลินๆไปนะฮะ พร้อมกับคุยเรื่องเอ่อ การด่าอะไรนี่ประมาณนี้นะฮะ โอเค ที่ผมได้หกดาวมานี่ไม่ใช่เพราะของนะฮะ ที่จริงผมถอดของเล่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าคือ แบบ เจอไอ้พวกที่ใส่ของหรือผมแบบเสื้อผ้าธรรมดามันไม่สวยหรือแบบ ยังไงอะ ก็ต้องเพิ่ม status ให้ตัวเราถึกหน่อยๆใช่ไหมล่ะ ถึงเราจะมีเงินน้อยอย่างน้อยเราก็ใส่ชุดที่มันบวกถึกได้นะ ส่วนใครที่แบบ มีชุด normal อะไรดีๆก็ ช่วยบอกกันหน่อยนะฮะ แบบ ถูกๆนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะใส่มาหรอกฮะ แต่ว่าแบบ ซื้อมาแล้วใส่มาแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ มันก็อย่างนั้นน่ะ ผมกะว่าจะซื้อใส่เก้าชิ้นนะฮะ แต่ก็โอเค ใส่แค่นี้ก็พอ อ่า Superman Power และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เรื่องฉายานะฮะ ผมว่านะ การที่จะเก็บฉายาได้นะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้นะฮะ ก็คือ เอ่อ นี่ฮะ คุณต้องทำพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ อย่างแรก อันสุดท้ายมันจะเป็น ฉายาหมดทุกอันเลย จะเป็นฉายา แรกๆก็จะได้ฉายากากๆไปก่อนนะฮะ ฉายากากๆ แล้ว พอทำพวกเนี้ยมันเขียวหมดแล้วใช่ไหม เราก็จะปลดล็อกพวกเนี้ย ตอนแรกมันจะเป็นสีแดง มันจะปลดล็อกให้ เราอะสามารถทำได้ อย่างเช่นเนี่ยผมได้ Combo Master อ่า ได้ฉายา Combo Master แล้วก็ฉายา Superman Power Superman Power หลังจากที่เราไปจับ เขาอะไม่ว่าจะจับเล่นท่าอะไรก็ตามนะฮะ ใน Arcade ก็ได้ ใน พี วี พี Mode ก็ได้นะฮะ ห้าร้อย ครั้งนะฮะ สำหรับ stage สี่นะฮะ ขออภัยฮะ สำหรับ stage สี่นะฮะ ห้าร้อย ครั้งนะฮะ ขอย้ำนะฮะว่า ห้าร้อย ครั้ง จับเล่นท่าไหนก็ได้ใน พี วี พี Mode แล้วก็ Arcade นะฮะ โอเค ห้าร้อย ครั้ง ตอนแรกจะเป็น หนึ่งร้อย ต่อไปก็ สองร้อย สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ฉายา Combo มา Combo Master นะฮะ คือทำ combo ในโหมด พี วี พี หรือ Arcade แปดร้อย รอบ หมาย ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายความว่า เอ่อ combo combo ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าคอมโบแปดร้อยรอบแล้วกันนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน อ่า ส่วนอันนี้นะฮะ Bullet อ่าเนี่ยอะไรอะ อ่านไม่ออกครับ ตกอังกฤษ สามารถใช้การหลบหลีกใน พี วี พี Mode ในหรือใน Arcade ห้า เล่น ห้าร้อย รอบนะฮะ เล่น ห้าร้อย รอบนะฮะ ย้ำเล่น เล่นนะ ไม่ใช่ใช้ เล่น ห้าร้อย รอบ เล่นนะครับ ย้ำเลย ย้ำเลยว่าเล่น ห้าร้อย รอบ ฉายานี้ จะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะ เป็นฉายาเจาะเกาะนะฮะ เดี๋ยว มันเป็นฉายาเจาะเกาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง เจาะเกาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ใช่ผมวะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ แป๊บนึง เจาะเกาะ เออ เฮ้ย ไม่ใช่ คนละฉายา มั่วแล้ว <laughs> อันนี้มันเป็นฉายาอะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน เอาฉายาที่รู้แล้วกัน อ่า ก็เข้าไปดูได้นะฮะ ทุกตัวนะฮะ กับไอ้เจ้าหัวลำโพงนะฮะ แรง S ฉายานี้คนส่วนมากจะใส่กันนะฮะ หรือแบบ พวกคนที่เล่นใหม่ๆจะเห็นนะฮะ ฉายานี้จะสวยมากเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆน้ำเงินนะฮะ คือ By X Surprise เป็นฉายาที่ลดความ เป็นฉายาที่บวกพลังโจมตี ลดความถึกนะฮะ ลดความถึก ลดไอ้ defense อะ ลดลง ลดเท่าไหร่ไม่รู้ ค่อยไปดูเอาละกัน แล้วก็ อาร์ เค สี่ คน ฉายาได้ทีมมาสเตอร์ ต้องเล่น สี่ คนเท่านั้นนะฮะ ลง สามสิบ ครั้ง นะฮะ ไม่ว่าจะได้แรงอะไรก็ตามนะฮะ แต่ต้องลง สี่ คน นะฮะ โอเค อันนี้ได้ที่หนึ่งในการ พี วี พี นะฮะ จะได้ฉายา Victory Bringer นะฮะ เป็นฉายาบวกพลังโจมตีมั้ง จำไม่ได้ แล้ว เอ็ม วี พี นะฮะ จะได้ฉายา Damage Dealer นี่แหละ อันนี้แหละเจาะเกาะนะ ส่วนจะเล่นเท่าไหร่ก็ไปดูเอานะฮะ ที่เอ่อนี่ฮะ โซนหกนะฮะ เข้าอันไหนก็ได้ แล้วก็มาตรงเอ่อ พี วี พี เนี่ย มาเดินมาตรงนี้ จะเห็นไอ้ตัวสี ไอ้ใส่เสื้อสีเหลืองนี่แหละ หัวเป็นลำโพงนะฮะ ให้มาติดต่อกับมันที่นี่ โอเคนะฮะ ก็คลิปมันอาจจะยาวไปนิดนึง น่าเบื่อไปนิดนึงนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะ ใครที่น่าเบื่อก็กดหนีเลยได้เลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ คลิปนี้ทำเล่นๆนะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปนอนละ นี่ใช้เวลาไปตั้งสิบกว่านาทีเนี่ย โอ้โห โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย